เราเสร็จยังอะ อยากลบไปกี่รอบอะเดี๋ยวกูมาให้ลบอีก กูมีหลายก๊อปปี้อะ
อีควีน
แต่กูว่านะกูไม่ต้องให้คนอื่นดูเยอะก็ได้มั้ง พ่อเหมือนคนเดียวก็พอ
ควีน
ทำไม ไม่ยอมรับในสิ่งตัวเองเป็นหรอ เจ กูเข้าใจนะว่ามันยากอะแล้วมันก็ ต้องใช้เวลาแหละ แล้วพ่อมึงยิ่งเป็นคนหัวโบราณอยู่ด้วยอะ แต่เอาจริงๆนะมึงจะมีรสนิยมแบบไหนจะ บอกคนอื่นหรือจะเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวมันก็เรื่องของมึงอะ มึงไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก
นี่มึงจะทำแบบนี้ไปทำไมวะถามจริงเหอะ
ก็เผื่อว่า มึงช่วยอะไรกูได้ไง
ช่วยอะไรอะ ใช้กูทำอะไร
ทุกอย่างที่กูสั่ง